ช่วยคิด
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะในช่วงเวลาที่มีภาวะตึงเครียดในหลาย ๆ ด้านแบบนี้ เราอาจจะต้องกลับมาย้อนนั่งคิดนิดนึงว่าชีวิตเราเดินไปถูกทิศถูกทางหรือไม่มีความเครียดมีความกังวลใจเรื่องอะไร จะทำอย่างไรให้ชีวิตของเรามีความสุขได้นะคะ วันนี้เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลวิทย์เจียนจิตท่านคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
ต้องขอความรู้จากอาจารย์เรื่องนี้บางทีเราทำงานเราเครียดเราเจอปัญหาบางที
เขา
มันเหมือนกับ เอาไม่หลุดน่ะเอาไม่ออกเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงติดตันอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ เขาบอกอย่าบ่มเพาะความเครียด
ค่ะ
มันเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้
ค่ะ
แล้วก็การบ่มเพาะความเครียดมันเกิดจากความมีอคติด้วยนะ
ความมีอคติเหรอคะ
อคติ ความไม่ทำให้คนอื่นไม่พอใจไม่สบายใจเนี่ย
อืม ค่ะ
หัวหน้างาน
ค่ะ
หรือลูกน้องเองทำให้หัวหน้าไม่สบายใจมันจะบ่มเพาะความเครียดนะ
ค่ะ
มีงานวิจัยอันหนึ่งเขาทำเป็นตัวอย่างแล้วดีมากผมอยากให้ดูใน YouTube เลยนะ
ค่ะ
คือเขามีคนให้ของลิง
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยเขามีสองอย่างให้หนึ่งแตงกับลูกเชอรี่
ค่ะ
ลิงสองตัวเนี่ยอยู่ในตู้กระจกเลย
ค่ะ
เขาก็เริ่มให้แตง
ค่ะ
ถ้าตอนให้เนี่ยลิงต้องคืนให้ห่วงยางมันนะเขาจะมือสอดเข้าไป
อ่าฮะ
คืนห่วงยางให้แตงไอ้ตัวนี้ก็ให้แตงนี่คืนห่วงยางคืนให้แตงนี่ให้ไปมาปุ๊บอีกตัวหนึ่งตอนนี้ให้เชอรี่
อ่า
คืนห่วงยางอีกตัวให้แตงไอ้นี่เริ่มเอ๊ะมันก็ตกใจทำไมให้เชอรี่ให้แตงปรากฏว่าสักพักเนี่ยไอ้ตัวที่ให้เชอรี่ก็ไม่เป็นไรตัวให้แตงขว้างแตงใส่คนให้เลย
อ่า อ๋อเหรอ
ขว้างขว้างขว้างแบบจริงจังเลยนะขำกันน่าดูเลย
อ๋อเหรอ อ่าฮะ
นี่ไงเป็นเหตุว่าลิงเนี่ยเขาไม่มีสมองเขาไม่มีการไต่ตรองพิจารณาแต่คนยังเก็บความคิดงั้นการให้แบบ
อืม ค่ะ
bias เนี่ยลิงมันทันทีเลยแต่คนเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้วันหนึ่งมันทะลุขึ้นมา
อื
มันเกิดความเครียดทะลุสมองขึ้นมาเลยฮะ
ม ค่ะ
คนเนี่ยถึงเก็บกด ไม่พอใจนะ
ไม่ แต่ว่าคนคืออันนั้นเนี่ยเป็นการทดสอบโดยเราไม่มีเหตุผลถูกไหมอาจารย์
ไม่มีเหตุผล
ไม่เหตุผลแต่ถ้าคนเนี่ยสมมติได้รับแบบไบแอสต้องมันต้องกลับมาคิดนะทำไมเราถึงได้รับ
คือถ้าชี้แจงไม่ได้
ไม่เท่าเทียมคนอื่นอ่ะ อ่า
อันนี้เขาไม่ชี้แจงนะอันนี้นะเขาให้มาสองอันไม่ใช่
ใช่ไหมกับลิงมันชี้แจงไม่ได้อยู่นะ อ่าค่ะ
คือถ้าเราไม่มีเหตุผลเนี่ยคือตรรกะคือไม่มีเหตุผลแล้วเขาก็บ่มเพาะไว้อารมณ์ไว้อ๋อนี่นะหัวหน้าไม่ลำเอียงนะ
อืม เนาะ
แม้แต่ลูกเองอะไรเองนะถ้าเห็นอย่างนี้เขาจะเก็บไว้แล้วเขารู้สึกเกรงใจไม่กล้าพูดแต่วันหนึ่งที่มันทะลุเต็มที่แล้วเนี่ยเห็นไหมฮะที่มีการฆ่ากันตายที่ทำงานบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันความเครียดสะสม
อืม มันจะระเบิด อ่าอ่าอ่า เพราะฉะนั้นเมื่อควรจะชี้แจง
ไอ้ คนต้องบอกครับ
ทำอะไรที่มันไม่เหมือนกันต้องอธิบายเลย
ผมบริหารงานเนี่ยผมบอกหมดว่าอันนี้ไม่ได้อย่างนี้ผมเรียกมาคุยส่วนตัวการติคนจะติต่อหน้าคนอื่นต้องเรียกมาติส่วนตัวการหาใครก็พบเนี่ยไปพบเขาอย่าเรียกเขามาพบมันจะดูแล้ววัฒนธรรมเชิงอำนาจใช้ไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ตำแหน่งไม่มีค่านะฮะสัมพันธ์มากค่าตำแหน่งนะฮะ
ค่ะ สัมพันธภาพสำคัญมากกว่า
สมรรถภาพสร้างงานก็ต้องมีนะไม่ใช่ว่าตำแหน่งดีสมรรถภาพดีทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ทำงานเลยรักทุกคนนี้ไม่ได้ต้องงานการต้องดี product ต้องดีต้องสร้างงานแล้วก็ต้องสร้างคนในอนาคตต่อไป
อ่า
อันนี้เป็นขั้นบันไดของจอห์นซีเมลเขาบอกว่าการทำงานที่มีคุณภาพมันต้องมีลำดับขั้นของไป
อ๋อ
งั้นความสัมพันธ์เนี่ยขั้นนี้เป็นขั้นที่สร้างงานได้
อ่า
งั้นถ้าเรารักให้คนเข้ามาทำงานกับเราด้วยความรู้สึกว่าเราไม่มีอำนาจเนี่ยเราเป็นคนที่เป็นศูนย์กลางความสุขเนี่ยอันนี้ได้เลย
ค่ะ อ่า
อย่าสร้างความ bias อย่าสร้างความลำเอียงลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะญาติกันลำเอียงเพราะพี่น้องกันอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ โอ้ซึ่งสังคมไทยเยอะมากเลยเดี๋ยวพักครู่หนึ่งถ้าอย่างนั้นมันจะขจัดไปได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะอาจารย์
เยอะ ได้ ได้ครับ
ช่วยคิดช่วยทำ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับอาจารย์ชลวิทย์อาจารย์กำลังบอกว่านะทำงานนี่อย่าไป มีอคติมาก
อคติมากไม่ได้
ไม่งั้นจะทำให้ลูกน้องกดดันเก็บกดแล้วมันอาจจะระเบิด
คือ มันระเบิดได้ในอนาคตถ้าเขาเป็นคนฝังจิตฝังใจครอบครัวเข้ามาจากความกดดันแล้วสังคมเขาก็กดดันแล้วเขาไม่มีที่ระบายบางคนเพื่อนก็น้อยอยู่แล้วอยากมาที่ทำงานหัวหน้าก็กดดันเขาอีกต้องไปหาเหตุนะว่าเขาเป็นคนอย่างนี้เพราะอะไรยังไงบางเห็นเขาเป็นคนสันโดษเป็นคนไม่สนใจใครเอ๊ะคนนี้ไม่ได้เรื่องนี่ทำงานมนุษยสัมพันธ์ไม่ดีเลยต้องเข้าไปคุยเขาสิครับบางทีเขาอาจจะมีปมในใจก็ได้ลองคุยดูด้วยจิตที่มัน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม
จิตที่มันเป็นผู้ให้อ่ะหัวหน้างานเนี่ยที่มี
ค่ะ
ผมมองว่าคำว่าลูกน้องนี่ก็ใช้ได้แต่ให้รักเหมือนลูกเอ็นดูเหมือนน้องนะ
อ่าอ่า
บางคนชอบเรียกลูกน้องอ่ะเขาไม่ใช่โทษนะไม่ใช่คนที่เงินเดือนจากเรา
ต่ำต้อยกว่าไม่ได้ต่ำต้อยกว่าเราค่ะ
นะต้องมองในมุมเป็นบวกมากๆนะ
ค่ะ
งั้นไอ้วัฒนธรรมในเชิงอำนาจเนี่ยไม่ควรใช้หรอก
อืม
คือว่าทำในแง่ของการที่จะทำให้คนร่วมงานกับเราได้ต้องวัฒนธรรมในเชิงสร้างสรรค์ความสัมพันธ์เป็นพี่เป็นน้องกันจะมีคุณภาพ
ค่ะ แต่ก็เป็นทางโลกตะวันออกเนอะที่จะใช้แบบนี้ได้ตะวันตกเขาไม่มีอะไรพี่น้อง
คืออันหนึ่งที่ผมคิดว่าหัวหน้างานต้องมีคือต้องสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในการทำงาน แนะนำไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะหนังสือชื่อ
ค่ะ
The Fish ขายดีมาก
The Fish
The Fish The ปลาเนี่ยแหละปลา
ค่ะ ค่ะ The ปลา
The ปลาเนี่ยแหละ The Fish แปลว่าคือเป็นหนังสือที่บ่งบอกว่าคนจะทำงานที่
<laughs> ค่ะ
success เนี่ยลองเปลี่ยนหัวหน้างานจะปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมการทำงานของคนที่ success ไปได้เหมือนกัน
อื
เวลาทำงานอะไรก็ตามทีเนี่ยเขามีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเดี๋ยวบอก
ม
คุณหญิงลองเดาสิว่า คนสองคนนั่งคุยกันแล้วตัดสินใจดีๆเนี่ย
ค่ะ
จะเสิร์ฟน้ำร้อนน้ำอุ่นหรือน้ำเย็น
ไม่เดี๋ยวยังไงนะคะอาจารย์
คืออย่างนี้ เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยจะทำให้คนที่ตัดสินใจได้จะซื้อสินค้าเรานั้นเขามีงานวิจัยนะพบว่าจะเสิร์ฟน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นดี
ค่ะ ถึงจะตัดสินใจได้ดีเหรอคะ
ถึงจะตัดสินใจได้ดี 100 คนเนี่ยเป็น90 คนเลยตัดสินใจในทางที่เราต้องการ
เหรอคะน้ำอุ่นแล้วกัน
ถูกต้อง
เออจริงเหรอคะ
ถูกต้องฮะ
เหรอคะ
น้ำเย็นไม่ได้น้ำเย็นพลาดหลายรายแล้ว
อ๋อเหรอคะ
น้ำเย็นมันทำให้ร่างกายเนี่ยมันคือดื่มแล้วมันก็
หญิงว่ามันทำให้อุณหภูมิมันผิดปกติไปนะเออถ้าน้ำอุ่นมันจะ
อุณหภูมิมันผิดปกติไปในร่าง อุ่นเนี่ยน้ำอุ่นเนี่ยมันจะเกิดความคนเราอบอุ่นเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย
ผ่อนคลายอ่า
หมอไกลที่ไม่ดนจึงบอกว่าดื่มน้ำอุ่นไปเถอะรักษาโรคร้ายได้ทุกโรคอย่างเงี้ยนะผมก็ฟังรายการแกนะงั้นน้ำอุ่นเนี่ยจะช่วยเสริมเติมให้บรรยากาศในการทำงานดี
อ่าค่ะค่ะ อืม
การเสิร์ฟน้ำการดูแลจิตวิทยาก็สำคัญนะฮะ
ค่ะ
การ ตอนบ่ายๆก็มีขนมหรือผลไม้ทานหน่อยและหน่อยบางองค์กรก็ช่วยทำให้มันผ่อนคลายได้
ค่ะ
องค์กรถึงขั้นว่ามีร้องเพลง เบรกฟังเพลงเนี่ย
อ่า
ทุกจังหวะตอน 10 โมง 11:45 ก่อนเที่ยง
เหรอคะ
แล้วก็บ่าย 2 โมงครึ่งเนี่ยลุกขึ้นเต้นก็มี
อ่าเออหญิงขอนอนดีกว่า ออฟฟิศขอนอนว่า15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อันนี้เป็นจิตวิทยา
ตอนบ่ายค่ะ
ซึ่งแล้วแต่นะผมมองว่าแต่อยากให้สร้างความสุข
อืม
แก้วใบนี้ ถามว่าหนักไหมฮะ ถ้าผมถามมันต้องย้อนถามผมจะถามว่าหนักเท่าไหร่ถามว่าถือนานเท่าไหร่1 ชั่วโมงเมื่อยแน่
อืม ค่ะ
1 วันเท่าโรงพยาบาลแน่นอนแต่ต้องปล่อยแล้ววางอ่ะ
ค่ะ
เขาต้องบอกว่าคนเราอย่าทำตัวเหมือนลิงกำถั่ว
อืม
จับลิงไม่ยากหรอก
อ่า ค่ะ
บางคนก็บอกวิ่งไล่ตามไม่ทันแต่ว่าถ้ามะพร้าวมาลูกหนึ่งบอกมะพร้าวออกน้ำมะพร้าวออกเนี่ยเอาถั่วใส่ลูกมะพร้าวลิงวิ่งมาดูมันจะมือล้วงเข้าไปเพื่อกำถั่ว
อ่า
แล้วมันออกไม่ได้สะบัดสะบัดนะ
อ่าอ่า
คนคือ ลิงไม่ฉลาดอ่ะ ถ้าเราแค่คายไม่ออกก็ออกได้แล้วฮะ
ค่ะ อ่า
งั้นเขาสอนให้เราว่าอย่างแม้ถ้าเราปล่อยวางเนี่ยทุกอย่างมันก็จะมีคุณค่ากับตัวเรา
ใช่ใช่วางได้ทุกเรื่องชีวิตก็จะสงบนั่นเองนะคะ
ชีวิตมันง่ายชีวิต life is beautiful
นี่เอาละวันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลวิทย์เจียนจิตนะคะคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้
ยินดีครับ
คงจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตทั้งวันแน่นอนเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันและกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าค่ะวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ต้องมีความสุขเยอะๆ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
เอาอายุไหนบอกว่าจะมาเที่ยวแล้วนี่มาบ้านใครก็ไม่รู้
นี่แหละ มาเที่ยวเหรอครับ เอาละลงจากรถเร็วๆเบแวรอนานแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ซี่บอกไม่ได้นะคะว่าเราอยู่ที่ไหนกัน แต่พ่อบอกว่ามาเที่ยว ถ้างั้นเราไปเที่ยวกันค่ะ ในที่สุดซี่ก็ถึงบางอ้อที่บ้านของแบแว เพราะที่นี่คือบ้านของช่างตีกริชชื่อดัง
การทำกิจของเราที่นี่เนี่ยเป็นการทำกิจ ที่ได้รับการสืบทอด มาจากบรรพบุรุษ กริชเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอาวุธด้วย และก็เป็นเครื่องประดับด้วย และก็กริชก็ยังเป็นเครื่องราชกุตภัณฑ์ของเจ้าเมืองด้วย สมัยโบราณนั้น
จากที่เบแวเล่าให้ฟังซี่เลยได้รู้ว่า
เมืองรามันเนี่ยตัวนี้เป็นกริชรามันเฉพาะเลย
กริชเป็นอาวุธประจำตัวและสืบทอดให้คนในตระกูลสืบต่อกันมากริชเป็นภาษามลายูหมายถึงมีดสั้น กริชเป็นศาสตราวุธโบราณผ่านกาลเวลาผ่านความเชื่อ ความเป็นและความตายแบบลูกผู้ชายมาลายูที่สะท้อนออกมาในรูปแบบการต่อสู้ที่ซี่ได้เห็นในวันนี้ค่ะ ได้รู้อีกว่ากริชจะไม่หายไปจากดินแดนแห่งนี้และกริชยังจะคงเป็นสัญลักษณ์ของ ลูกผู้ชายแบบมาลายูด้วยค่ะเด็กหญิงปฐมาเลาะนะเด็กคิดเด็กทำสวัสดีค่ะ เยอะอยากได้กริชอันนึงอ่ะ
อุ้ยไม่ได้หรอกลูก
โหใจร้าย